นี่เป็นแกลเลอรี่ที่สวยมากที่สุดเลยเธอต้องชอบมันแน่ๆแล้วนี่มันรูปอะไรกันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นมาทำอะไรกันหน่อยดีไหมดีนะฉันพกปากกา marker มาด้วยนะ มันต้องเจ๋งมากๆแน่ๆเธอแน่ใจเหรอเธอจะทำนะ นี่มันอะไรกัน พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ยกล้าได้ยังไงมาทำให้ผ้าของฉันแปดเปื้อน เดี๋ยวมาเจอ challenge กันเลยมานี่ สาวๆยินดีด้วยนะพวกเธออยู่ที่ช่อง Multi Do ที่ challenge นะ สวัสดีสาวๆพวกเธอจะพร้อมวาดรูปหรือยัง ถ้าใช่ก็มากันเลย รางวัลของพวกเธอก็คือเค้กก้อนโตและก็อมยิ้มด้วยอีกมากมายใครวาดได้สวยกว่ากันก็เอาเค้กก้อนนี้ไปเลย ฉันจะบอกอะไรให้ว่ามันหอมมากเลยล่ะ เอาล่ะจับเวลาได้ อย่าเสียเวลากันเลย ฉันรู้สึกได้ว่าเค้กจะต้องเป็นของฉัน แม้แต่ว่าเบ็ตตี้จะไม่ยุ่งกับของฉันนะ อ๋อทำไมฉันล่ะเธอต่างหากที่รบกวนฉัน ออกไปเลย ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอะไรได้ นี่ออกไปนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันเผื่อแล้วนะ อ๋อจริงเหรอ นี่ทำได้ยังไงกันเนี่ย สาวๆอย่าทะเลาะกันนะพวกเธอวาดได้สวยมากเลยแต่ว่าเธอต้องทำตามกฎกันนะเร็วเข้าเวลาจะหมดแล้วล่ะ เร็วๆอย่าผลักกันเซมันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ใช่แล้วเธอพูดถูกฉันต้องทำให้ได้ฉันไม่มีเวลาแล้วล่ะวาดลงไปเลยเยอะๆแบบนี้สีสวยสันสดใส โอ้ไม่นะ มันเป็นรูนะ ฉันคงไม่ชนะการแข่งขันแบบนี้แน่นอนทำยังไงดีฮ่าฮะเธอสมควรได้รับมันนะโลกของฉันมันน่ารักมากเลย เอาล่ะ ฉันหวังว่าเธอจะได้รับบทเรียนนะทุกอย่างมันดีมาก ฉันรู้สึกว่ารสชาติมันดีสุดๆเลย ไม่นะ นั่นมันขนมของเรานะ หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ต้องห่วงจ้า แล้วงานของพวกเธอเสร็จแล้วเหรองั้นโชว์เลย ไบล่าภาพขาดนั้นไม่ชอบเลยนะ เบ็ตตี้แต่เธอทำได้ดีมากเลยเจ๋งมาก นี่สิชนะแน่นอนมาเลยมาเอาเค้กไป โอ้เบลล่าไม่ต้องห่วงนะนี่ไม่ใช่รางวัลสุดท้ายนะ แต่ฉันขอให้เบ็ตตี้ระวังมากกว่านี้นะ โอ้นั่นไงฉันบอกแล้ว โอ้เย่เก่งมากเบตตี้รับได้แต่รับได้ด้วยปากนะ พวกเธอพร้อมสำหรับรางวัลครั้งใหม่หรือยังล่ะ พวกเธอต้องวาดโคคาโคล่าแต่มันน่าเบื่อมากเกินไปนะ แบบนี้สิใช่เลยสีสดใสชอบไหมล่ะเร็วๆนะ รีบวาดได้แล้วล่ะเพราะเวลาของพวกเธอจะเริ่มแล้ว เอาล่ะไปเลย โคล่าใส่ลุงงั้นเหรอ พวกเธอเคยลองอะไรแบบนี้ไหม สาวๆเร็วเข้าเธอต้องทำให้ได้นะ ฉันยังไม่เคยวาดโคล่าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันว่าหวังจะได้ผลนะ โอ้พระเจ้า มันต้องวาดยังไงล่ะเนี่ย แบบนี้สินะ ใส่สีแดงลงไป แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ด้วย เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ นี่มันเจ๋งอยู่นะ มันง่ายจะตาย เราต้องใช้อะไรสักอย่าง ใช่แล้ว มันต้องมีที่อื่นสิที่ง่ายกว่านั้น ฉันจะเหลาดินสอสี แบบนี้ แล้วฉันก็ได้ผงสี แล้วก็มาเทลงบนกระดาษเลย แบบนี้ล่ะ เห็นไหมล่ะ มันเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก แบบนี้เลย โอ้ เจ๋งจัง จากนั้นก็ใช้ไดร์เป่าผม เจ๋งไปเลย มันออกมาสวยมากเลยล่ะ perfect มาก ฉันนี่เก่งจริงๆ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว มาตกแต่งพื้นที่ว่างๆกัน ว้าว สวยจังเลย ใกล้เสร็จแล้วเหรอ ให้ตาย ฉันต้องรีบแล้วล่ะ เร็วเข้าเลย เดี๋ยวนี้เลย 1 2 3ยังไงดี ฉันทำอะไรดี โอ้ไม่ตายไม่ทันแน่ๆ แล้วทำไงต่อดีนะไม่นะเวลาหมดแล้ว สาวๆวาดเสร็จแล้วใช่ไหม เวลาของพวกเธอหมดแล้วล่ะ เอาล่ะโชว์ผลงานของพวกเธอได้ แย่มาก แม้แต่เด็กอนุบาลยังวาดได้ดีกว่านี้เลย เบลล่า เธอทำได้ดีมากเลยล่ะ ยินดีด้วยนะโคล่าเป็นของเธอแล้ว ว้าว ยินดีด้วยนะเบลล่า และขอให้เบ็ตตี้โชคดี ในครั้งหน้านะ เบลล่าระวังด้วย ใช่ มันอร่อยมากเลยใช่ไหม ฉันก็อยากกินบ้างนะ อยากรู้จังรสชาติเป็นยังไง มันอร่อยมากเลย เอาล่ะ ฉันว่าเธอทำมากเกินไปแล้วล่ะ ฉันไม่ชอบเลย เบลล่า เธอต้องได้รับบทเรียนหน่อยนะ เอาไปเลย แบบนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ เธอไม่รู้สึกตัวเลยงั้นเหรอ โอ้ย ปากกานี่สวยจังเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำยังไงกัน เสียงอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ สัตว์ประหลาดสีน้ำเงินคืออะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดที่ไหนกันล่ะ มันคือฮักกี้วอกกี้นะ ดูสิมันน่ารักแค่ไหน เธอต้องวาดมันนะ พวกเธอสามารถเริ่มได้แล้วล่ะ เอาล่ะ เพราะเวลาของพวกเธอกำลังเดินแล้ว ไปกันเลย เอาล่ะ อย่าเสียเวลากันเลย
หืม
ฮักกี้วอกกี้งั้นเหรอ ฉันทำให้ได้เลย ฉันมีไอเดียน่าสนใจแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ อย่ากระพริบตานะ ฉันจะวาดหัวของฮักกี้วักกี้แล้วก็ตัวของมัน ดูสิ ดูดีมากเลย แต่รู้อะไรไหมนี่มันง่ายมากละ ต่อไปก็วาดฝ่ามือด้วย แล้วก็เท้า สีเหลือง เจ๋งมาก เอ้ย ไม่อร่อยเลยอะ ต่อไปก็ส่วนที่สำคัญที่สุด
Hmm?
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
Wow.
โอ้ใช่แล้วล่ะ ปุกปุยน้อยๆสีน้ำเงินที่ปลายปากกา มันเริ่มที่มันกันเลย วาดตัวก่อน มันง่ายมากเลยล่ะ ต่อไปก็ทำอะไรต่อดีนะ โอ้ใช่แล้ว อันนี้แหละ ปุกปุยสีน้ำเงิน มันต้องได้ผลแน่นอนเหมือนขนของมันเลย ฉันว่ามันจะเหมาะสมมากเลย เพราะฮักกี้วักกี้เป็นของเล่นนุ่มนิ่ม มันจะเหมือนขนของฮักกี้วักกี้เลยล่ะ ฉันว่านี่เป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทากาวลงไปแล้วก็ ขนด้วย ว้าว ดูเหมือนมากเลยล่ะ แต่ว่าเบลล่าต้องอิจฉาแน่ๆโอ๊ยขนมันติดมือ โอ้ไม่นะ มือติดกระดาษนะ เธออยากได้น้ำชาไหม คุณฮักกี้วักกี้ มันอร่อยมากเลยนะ ชนแก้ว มาดูกันว่าใครจะวาดรูปของเธอได้ดีที่สุด เอ้า หมดเวลาแล้วล่ะ ได้เวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว งั้นก็ เธอลืมผลงานของเธองั้นเหรอ เบตตี้ ฮักกี้วักกี้ของเธอนั่นมันป.1ทำได้ดีกว่านี้เลย ฉันไม่ชอบนะ โอ้พระเจ้า เบลล่า ผลงานของเธอนี่มันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย เหมือนจริงๆด้วย งั้นก็เอาไปเลย เอาเป็นนะเพื่อนของเธอฮักกี้วักกี้ เบลล่า เธอนี่วาดฮักกี้วักกี้ได้ดีจริงๆเลยล่ะ ฉันหวังว่าเธอชอบมันนะ เขาอยากเป็นเพื่อนของเธอนะ อย่าเพิ่งวิ่งหนีไปสิ กลับมาก่อน เบตตี้เธอสามารถเก็บฮักกี้วักกี้ไว้ได้นะ อะไรกันเนี่ย มันมีชีวิต อะไรนะ นี่เราก็เล่นเหรอ ฉันเพิ่งดื่มน้ำชากับมันไปเองนะ มันมีชีวิต ดูสิ ฉันสร้างเครื่องบินได้ด้วย รับเลย นี่ ทำไมเธอถึงโยนมาใส่ฉันเนี่ย ไม่อยากได้รางวัลงั้นเหรอ บอกให้เลิกเล่นได้แล้วนะ ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ ครั้งนี้เธอจะได้รางวัลเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ ดูสิมันน่ารักแค่ไหนนะ
Awesome!
และเธอสามารถแต่งผมแล้วก็แต่งหน้าให้มันได้ด้วย แต่รีบหน่อยนะ เวลาของพวกเธอเดินแล้วล่ะ แล้วเข้า ใครทำได้ดีที่สุดได้ไปเลย สาวๆ challenge ครั้งนี้มันเจ๋งมากเลยล่ะ มาแต่งหน้าให้บาร์บี้กันเถอะ นี่มันเยี่ยมไปเลย แล้วเรามีอะไรกันนะ โอ้อายแชโดว์ฉันต้องใช้สีชมพูนี่แหละ งั้นไปกันต่อเลยที่ตา ฉันชอบแต่งหน้ามากเลย มันสวยมาก ใส่บลัชออนลงไปด้วย แล้วก็ใส่สีตาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมสีผมด้วยแน่นอน มันสวยมาก ฉันนี่แต่งหน้าได้เก่งจังเลย เอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไร ฉันก็แค่แต่งหน้าไงล่ะ สาวๆหมดเวลาแล้วล่ะ แสดงผลงานของพวกเธอได้ โอ้ ฉันยังทำไม่เสร็จเลย ฉันลองไม่ได้แล้วนะ แล้วเบลล่าเธอทำอะไรนะ ใช้ไม่ได้เลยนะ แย่มากๆ แล้วเธอล่ะเบ็ตตี้ โอ้ว้าว นั่นสิของจริง สวยมากเลยเมคอัพอันนี้ เอาไปเลยรางวัลนี้ ว้าวเบ็ตตี้ยินดีด้วยนะ เธอวาดได้ดีที่สุดละ เอารางวัลไปเลย งั้นก็เอารางวัลของเธอไปเล่นเลยจ้า นี่อย่าแตะของฉันนะ นี่คือตุ๊กตาของฉัน ฉันจะทำผมให้มัน แล้วก็แต่งหน้าให้มันด้วย มันดูน่ารักมากเลย เจ๋งมาก เธออยากได้อะไรจากฉัน นี่ อย่าอย่าอย่านะ อย่าตัดตุ๊กตาฉัน ไม่ อย่ายุ่งนะ ในขณะที่สาวๆกำลังเล่นวิ่งไล่จับ ฉันอยากบอกว่าขอบคุณที่มาดูพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะ subscribe ช่อง multi do ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาด challenge ที่สนุกและสดใสและตลกแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ บาย